ปัญหาแต่ละอย่างนะคะ มีเวลาในการที่จะคลี่คลายปัญหาของมันนะคะ บางครั้งเนี่ยเราไม่ควรที่จะเร่งรีบในการที่จะแก้ปัญหา เพราะทุกๆปัญหาเนี่ยมีทางออกเสมอ เราควรให้เวลากับปัญหานั้นๆ แล้วควรมีสติก่อนที่จะแก้ปัญหานั้นๆนะคะ เราควรหาปัญญาโดยที่เรานั้นมีอารมณ์ที่สบายๆ ไม่มีอารมณ์ที่เครียด ไม่มีอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแก้ปัญหาเนี่ยเราควรทำสมาธิก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจออกเพื่อมีสติมากขึ้น เพื่อให้เกิดปัญญามากขึ้นนะคะ ปัญญาที่ดีจะมาตอนที่อารมณ์ที่ดีเท่านั้นนะคะ อารมณ์ที่ไม่ดีอารมณ์เครียดเนี่ยปัญญาที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นปัญญาที่ไม่แท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ดีก็ควรที่จะให้อารมณ์ดีก่อน แล้วคุณค่อยแก้ปัญหานะคะ ครูเอร่าฝากเตือนไว้นะคะ